สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ช่อง Captain MUAL ดับเบิลโอเซเว่น ก็จะมา ตอบข้อสงสัยและก็นำเสนอการ ลง mod เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ Fly by Wire ให้กับ ทุกๆท่านที่ยังลงไม่เป็นนะครับ การลง mod ของ เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ Fly by Wire เนี่ยมันมีลงได้กันด้วยกันทั้งสองแบบ แบบแรกก็คือ เราต้องดูก่อนว่า เราโหลด เกม Microsoft Office อ่า Microsoft Flight Simulator โทษทีครับ Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบ ไว้ตรงไหน ถ้าเราลงโดยอัตโนมัติ เราก็จะต้องไปที่ Drive C ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ User ไปที่ User อีกทีหนึ่ง ไปที่ App Data ไปที่ Local หลังจากนั้นมาที่ Package แล้วก็ไปหา Microsoft Flight Simulator นะครับ คลิกเข้าไป ไปที่ Local Cache ไปที่ Package ก็จะเห็น Folder community กับ Official นะครับ เราก็คลิกเข้าไปใน Community แล้วเราก็ เอาไอ้ mod ของ เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ Fly by Wire เอามาใส่ไว้ตรงนี้ ส่วนถ้าท่านใด เลือกลงเองนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ผมลงไว้ที่ ได ดี เอฟ เอส สองศูนย์สองศูนย์ ก็คลิกเข้าไปก็จะเห็น Folder community กับ Official นะครับ แล้วก็เข้าไปใน Community แล้วก็วาง สิ่ง ที่เราดาวน์โหลดมา ส่วนการดาวน์โหลดเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ไปที่ เว็บไซต์ของ fly by wire sim dot com นะ ชื่อ เว็บไซต์อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราโหลดได้สองแบบ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปตรง Learn More นะนี่คือหน้าแรกของ Fly by Wire พอคลิกเข้าไป Learn More เนี่ย มันจะมี Installer กับ Download เราก็เลื่อนลงมาดู Installer นะครับ กับ Direct Download Direct Download เนี่ยก็จะมี สาม แบบ มี Stable Release มี Development Build แล้วก็ Experimental Build นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ Stable Release ดีกว่า เพราะว่ามัน Stable แล้ว แต่วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ Installer เนี่ย เราก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ ก็จะมีไฟล์ Setup ขึ้นมานะครับ แล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ Setup จนเสร็จสิ้นกระบวนการก็จะเป็นเป็นรูป Folder แบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นไป Fly by Wire Installer เนี่ย ก็จะมาหน้านี้ ตอนนี้จะมี เอ สาม สอง เอ็น เอ็กซ์ กับ เอ สามแปดศูนย์ ตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้เหมือนกันว่ามี Stable มี Development มี Experimental ให้เราเลือก Stable นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ไปที่ Install นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอ convert ก่อน cancel ไปก่อนแล้วกัน อ่า สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่หน้าแรกแล้ว เรามาที่ stable แล้วก็มากด install ตัว เอ สาม สอง เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย ก็จะเอาไฟล์ทั้งหมดที่จำเป็นเนี่ย เอาไปไว้ใน Folder ที่บอกไว้ครั้งแรกจำได้ไหมครับ ก็คือถ้าเป็นเราดาวน์โหลดเองเนี่ย เราเซตเองมันก็จะไปอยู่ที่ community นี้นะ แต่ถ้าเราให้คอมพิวเตอร์ ให้โปรแกรมโหลดให้โดยอัตโนมัติ มันก็จะไปอยู่ใน user user app data local package Microsoft Flight Simulator ไหนอะ local cache มาใน package และก็อยู่ใน community ตัวนี้นะครับ แต่คราวนี้ผมไว้ใน เอฟ เอส สองศูนย์สองศูนย์ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้โดยอัตโนมัติ หลังจากมันดาวน์โหลดเสร็จ อันนี้กำลังดาวน์โหลดนี่ทำให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะดาวน์โหลดจนเสร็จสมบูรณ์ โปรแกรมก็จะบอกเราว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอ การลง mod ของ เอ สามสองศูนย์ แบบเนี้ยเป็นการลงแบบง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเลยว่ามันอยู่ตรงไหน มันเอาไปใส่ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ คราวนี้หลังจากที่เราลงไอ้ mod เรียบร้อยแล้ว เราอยากจะได้ลายเครื่องบินสวยๆ มาใส่นะ เราก็ไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อันนี้ของฟรีด้วย Flight Sim ทู เนี่ย แล้วก็ไปเข้า Flight Sim ทู นะครับ อันดับแรกก็ต้องไปลงทะเบียนก่อน ง่ายๆนะครับ ไปลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ sign in พอ sign in เสร็จเราก็มาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็มาหา Aircraft Liveries นะก็จะมีให้เราเลือก ที่เราต้องเลือกก็คือเครื่อง Airbus เพราะว่าเราลง Airbus ไว้นะครับ มันจะมี Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ Neo อันนี้จะเป็น default ของเกม Flight Simulator ที่เราต้องการก็คือตัวนี้นะครับ Flight F B W A สาม สอง N X คลิกเข้าไป ก็จะมีลายให้เราเลือกมากมายนะครับ เลือกเอา มีลายการบินไทย มีบางกอกแอร์เวย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราอยากได้ไหนแล้วก็ไปกดเลือกแล้วก็ดาวน์โหลด เดี๋ยวลอง search การบินไทยซิมีไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ อันนี้ Air Asia นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นใช้กับ เอ สาม สอง ศูนย์ Neo หน้าที่สองโอเค สมมุติว่าเราต้องการนกแอร์ แล้วก็คลิกที่นกแอร์นะครับ ก็จะมาอีกหน้าหนึ่ง เราก็ไปกดดาวน์โหลด ก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเป็นของฟรีนะครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อ่า ก็จะได้ไฟล์ขึ้นมาตอนนี้ยังไม่เสร็จต้องใช้เวลาประมาณหกนาที สองนาที เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าเราจะเอาลายของนกแอร์เนี่ยไปใส่ในเกมของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจก็ส่ง message มาถามได้นะครับ Facebook ชื่อประมวลเสนน้อยเลยนะครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ของ YouTube ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะตอบให้ฟัง ตอนนี้เรารอ ลายของ นกแอร์ให้เรียบร้อยก่อน โอเค เรียบร้อยปุ๊บ เราก็แตก ออกมาโดยใช้ WinRAR เนี่ยครับ แตกออกมาปกติ เราก็จะได้ไฟล์ ขึ้นมา ชื่อ ตัวนี้นะครับ Folder ขึ้นอันนี้ขึ้นมา Livery หรือ Livery เอ สามสอง เอ็น เอ็กซ์ นกแอร์เราดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็ให้คลิกขวา Folder นี้ นะครับ Copy ไปที่ เราลง เอฟ เอส สองศูนย์สองศูนย์ ไว้นะครับ ในที่นี้ก็คือ ได ดี ดับเบิลคลิกเข้าไปจะไปเจอ community ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกขวา แล้วก็วางเท่านั้นเอง เราก็จะได้ลาย ของนกแอร์เดี๋ยวจะเข้าไปดู นะครับว่า มันเข้ามาจริงหรือเปล่า ก่อนนั้นก่อนที่จะไปดูเครื่องบินคราวนี้ผมจะมาให้ สอนการทำแผนการบินหรือ Flight Planner เนี่ยจาก simbrief dot com นะครับ ก็เข้าไปที่ Simbrief ใครยังไม่มี user ก็ไปสมัครนะครับ หลังจากสมัครเสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไป ของผมก็ล็อกอิน เข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่ Dispatch ไปที่ My Flight Plan ถ้าเราจะเริ่มบินเลยนะครับ ครั้งแรกเลยให้มาที่ New New Flight เนี่ย ให้มาเลือก Airline เราจะตั้งชื่ออะไรของเราก็ได้ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า M U L นะ Mike Uniform Lima Flight Number หนึ่งศูนย์เจ็ด Depart จากไหน เราต้องใส่ ไอ เค โอ สี่ ตัวนะครับ อย่างเช่น ผมจะออกจากสุวรรณภูมิ นะผมก็จะใช้คำว่า วี ที บี เอส คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสุวรรณภูมิเนี่ยมันคือ วี ที บี เอส ก็ไม่ยากนะครับ ไปที่ Google นะแล้วก็พิมพ์คำว่า สุวรรณภูมิ นะภาษาไทยก็ได้ สุวรรณภูมิ แล้วเราก็ตามหลังคำว่า ไอ เค โอ เข้าไปแล้วก็ Enter นะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บ มันก็จะบอกว่า ท่าอากาศสุวรรณภูมิท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย ไอ เค โอ คืออะไร ก็คือ วี ที บี เอส นะครับ คราวนี้เราก็กลับมาที่ Simbrief มาใส่ Depart จาก วี ที บี เอส จะไปไหน จะไป ดอนเมือง อ่าเราก็มาดูใน ไอ เค โอ ดอนเมืองก็คือ วี ที บี ดี ครับ แล้วก็ใส่ วี ที บี ดี เข้าไป ส่วน Alternate เนี่ยเราไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่านี่เป็นสนามบินสำรองวันเดือนปีพวกนี้ เราไม่ต้องทำอะไรกับมันก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนเวลาที่จะ Take off ก็มาเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ส่วน Airframe เนี่ยเราก็ต้องไปเลือกเครื่องของเราก็คือ เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ของเราก็คือ เอ สาม เอ สอง ศูนย์ เอ็น นะ อันนี้เป็นคำย่อของ เอ สาม ศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ ก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกว่าใช้เวลาบิน สี่สิบ นาที ให้ departure จากรันเวย์ สิบเก้า แอล ของดอของสุวรรณภูมิเนี่ย ไป arrival ที่รันเวย์ ยี่สิบเอ็ด แอล ใช้เวลาแท็กซี่ out ยี่สิบ นาที in แปด นาที Passenger Auto นะเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้นั่งไปกี่คนได้นะครับ ถ้าเราขี้เกียจเลือกแล้วก็ auto ไป Cargo น้ำหนักในการบรรทุกก็ ศูนย์จุดศูนย์ ไป อันนี้ก็ช่างมันไปก่อนนะครับ เอาแค่นี้ แล้วเราก็มาดูว่าเส้นทางบินน่ะที่เราต้องการเราจะเอาแบบไหน ให้มาดูตรงช่องนี้นะครับ Suggested routes นะถ้าอันดับแรกคือจากเซลกาไปอัลบอสแล้วก็ไปโมทีฟรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ หรือถ้าไปอีก route หนึ่งก็คือจากอัลบอส สาม เจ ไปอัลบอสแล้วก็ไปนาโก้ สาม เอ นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเราจะเลือกอันแรกนะครับ ก็แค่นี้เอง หลังจากนั้นก็ไป generate โอ เอฟ พี ได้เลย ถามว่า confirm เวลานี้ใช่ไหม เราก็ yes เราก็จะได้ flight plan ขึ้นมานะครับ นี่คือ flight plan ที่เราจะทำการบิน จะมามันจะบอกรายละเอียดมากนะครับ ใครสนใจก็มานั่งอ่านดูแล้วก็ทำความเข้าใจ มันจะมีวิธีการอ่านนะ how how do I read this flight plan เราคลิกเข้าไปปุ๊บ แต่ละอันเนี่ยมันจะบอกหมดเลยว่าอันนี้คืออะไร อย่างเช่นนี้คือ flight number the flight date อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ลองไปทำความเข้าใจกันดู อันนี้เรากลับมาที่ flight plan นะ เราก็เลื่อนลงมาดู เราจะได้ route ตรงนี้นะครับ จาก วี ที บี เอส runway สิบเก้า ไปเซลกาไปอัลบอส ไปโมทีฟไปสนามบินดอนเมืองรันเวย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เราก็เอาไปใส่ในเครื่องเราได้เลยหลังจากที่เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีอยู่ในคลิปหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไปหาดูกันได้ ตอนนี้เรากลับไปดู อ่า นี่เรา install เรียบร้อยนะครับ มากลับมาดูไอ้การลง mod ของ เอ สามสองศูนย์ ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะ install เรียบร้อย อันนี้เมื่อกี้นี้ผมไปทดลองใช้ development ผมก็จะกลับมา stable นะครับ สมมุติเรากลับมา stable มันก็จะให้เรา switch version นะ แล้วก็ switch version มาที่ stable หลังจากนั้นมันก็ preparing update ก็จะอัปเดตให้เองโดยอัตโนมัติ โดยไปลบไฟล์เก่าที่เราไปลง development ไว้ แล้วก็จะลง stable เข้าไปแทนนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาบิน Flight Simulator สองพันยี่สิบ ด้วยกันนะครับ ก็เข้ามาจอยกันได้ที่แฟนเพจ Thailand Flight Simulator สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็มาร่วมบินออนไลน์ด้วยกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วก็จะได้นำข้อมูลข่าวสารมานำเสนอให้กับพวกเราได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ